ครับ สวัสดีครับ จากร้านชนะ อีสปอร์ตที่ชลบุรีครับ วันนี้อยู่กับ Ford Ranger Raptor F150 ครับผม
What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is
โอเคครับ รีวิวไทม์ไลน์คร่าวๆที่เห็นไป เดี๋ยวมาดูผมอธิบายนะ งานเป็นยังไงทำอะไรรุ่นอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมโฉมออกมาเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้ มันคืออะไรสำหรับลูกค้าที่ไม่รู้เลยครับ ไม่เคยเล่น Ford Ranger เลยนะ ไม่เคยรู้ว่า สไตล์การแต่งรถอเมริกาเป็นยังไง นี่คือ Ford Ranger Raptor นะครับผม รุ่นไหน รุ่นแพงสุดของ Ford นั่นแหละ ราคา1.8 ล้านกว่าๆนะไม่ใช่ V6 นะ เป็น Raptor Ranger ตัวเก่านะครับผมโฉม gen แรก gen 6 ไอ้ gen 2 V6 ไม่ต้องไปพูดถึงนี่คือ Ranger Raptor เอามาแปลง custom ขนาดเต็มเป็นอะไรเป็น F150 อเมริกานะครับผมเป็นตัวปี 2020 นะครับ ไม่ใช่ Raptor จริงๆ ไม่ใช่ Raptor ครับมันเป็น F150 ไฟหน้าแบบนี้แหละ แต่เราแค่มาแต่ง wide body ให้มันใหญ่ ก็เลยให้ชื่อมันเป็นว่า Raptor F150 แต่เราเอามาแปลงไงก็เติมคำว่าขนาดเต็มเข้าไป มันก็เลยดูใหญ่ ทำไมถึงใหญ่ครับทำไมถึงบอกว่าเฮ้ย ขนาดเต็ม full size กันชนหน้าบังคับ ฝากระโปรงบังคับ ไฟหน้ากระจังบังคับทำไมถึงบังคับล่ะ ก็ กันชนเป็นเหล็กอ่ะเราก็ต้องแปลงให้มันเหมือนของเขาเพราะเราสั่งกันชนเหล็กเข้ามาใส่รถแท้ได้นะ ฝากระโปรงก็ใส่ได้กระจังใส่ได้ไฟใส่ได้ใส่ได้หมด เราไม่ย่อครับเราไม่ตัดไม่แต่งเราไม่ย่อเราแค่มา custom ให้ลง แต่สั่งแก้มมาใส่ไม่ได้นะผมสั่งแก้มมาเอามาทาบปุ๊บโอ้แก้มแม่งยาวมานี่ องศาคิ้วล้อ มันไม่ได้สัดส่วนของ Ranger เลยก็ต้องมีการตัดแต่ง custom ใหม่มันก็จะเลย ออกมาเป็นแบบนี้ มันก็เลยดูใหญ่ดู full size ดูขนาดเต็ม เห็นไหมกล้องเห็นผมก็เห็นรถไหมโอเคมันใหญ่นะ ฝากระโปรงเป็นอะไรเป็นวัสดุ composite ครับ ให้กล้องไปดูครับระบายอากาศใช้งานได้จริงระบายอากาศได้ตรงกลางนี้ นี่ เห็นไหมมันจะมีช่องระบายอากาศความร้อนครับผม ส่วนช่องแค่ช่องคีบบังโคลนเนี่ย มันจะมีรู เอาไว้สำหรับระบายอากาศความร้อนเช่นกันตรงรุ่นนะครับผมรถแท้ใส่กันได้เลย โดยที่มันใหญ่แล้วมันก็ต้องมีบังเลนครับเพื่อไม่ให้หินดีดไปข้างหลังนี่ฮะ ก็ต้องบังเลนก็ต้องกางออกมา เห็นไหมมันกางออกจากตัวรถเยอะ ทำไมถึงกางก็ล้อมันล้นอ่ะ Raptor ช่วงล่างที่มันกว้าง มันก็เลยล้น คันนี้ล้อขอบ20นะครับแล้วก็สเปคออฟเซ็ตลบที่ได้คือลบ44ถ้าอยู่ใน Ranger ทั่วไปเนี่ยมันไม่ล้นล้นนิดนึง นะแต่พอเป็น Raptor ปุ๊บล้นครับล้นเลยก็เลยต้องมีคิ้วล้อมาเสริม ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าๆ Ranger เนี่ยที่ผมแปลง F150 ไปเนี่ย ล้อมัน ไม่ค่อยล้นครับพอดีให้ความที่พอดีแต่พอมัน Raptor เนี่ยมันล้นเพราะช่วงล่างมันใหญ่ไง ล้อตัวนี้ล้อเป็นของ Fuel ครับ ทั้งล้อแม็กและยางของ Fuel เลยดอกยางก็เป็นน่าจะเป็น AT หรือ RT เนี่ยอ๋อ MT นี่ แต่ไม่ดังนะขับมาไม่ดังนะเงียบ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  ไล่อะไรต่อ ไฟหน้านี้เป็นของค่ายวีแลนครับเป็น LED ทั้งบนและล่างเลยแล้วก็ เดิมทีตรงเนี้ยมันจะเป็นสีขาวอย่างเดียวไม่มีสีส้มวิ่งแบบนี้นะทำไมถึงวิ่งก็เราไป custom ใหม่ครับเปิดโคมใหม่ใส่เม็ด LED ใส่เข้าไปไฟหรี่ตรงนี้ที่เป็นตรงเนี้ยก็จะเป็นสีน้ำเงินเดี๋ยวเปิดให้ดู เขาเรียกว่าตาเพชรครับตาเพชรมันใส่ได้หลายสีเลยอยู่ที่โจทย์ของลูกค้าต้องการแบบไหนลูกค้าต้องการสีน้ำเงิน ก็ใส่เข้าไป นะ อยากได้ไฟเลี้ยววิ่งก็ใส่เข้าไป เสียตังค์เพิ่มนะไม่มีอยู่ในเซ็ตนะในเซ็ตมันมีให้ไฟหน้าแบบนี้อยู่แล้วแต่เป็นไฟหน้าธรรมดา ลูกค้าอยากได้ option เพิ่มอยากได้ฝากระโปรง เพิ่มฝากระโปรงนำเข้านะครับเป็น composite เลย กระจังมีให้เปลี่ยนเนี่ยประมาณ5แบบ ลูกค้าต้องการแบบนี้พ่นดำเงาให้ผมหน่อย จัดให้ครับผม อะไหล่ทุกชิ้นนำเข้าครับผมเป็นงาน OEM ทดแทนอะไหล่แท้ใส่รถแท้ได้เลยครับผมแต่แก้มใส่ไม่ได้นะเพราะแก้มเป็นงาน custom ใส่ได้เฉพาะ Ranger เท่านั้นเอาแก้มตัวนี้ไปใส่รถแท้ไม่ได้ครับ ต่อมาก็เป็นกระจกมองข้างของค่ายเคียววิวครับ ชักเข้าชักออก โอ้ยทำไงวะ โอ้ยโอ้แน่น โอ้มันแน่นจัง ปรับไฟฟ้านะแต่ไม่พับนะเป็นรุ่นนี้เป็นพับมือครับ พับได้แค่นี้ครับของค่ายเคียววิว กระจกก็มีให้เปลี่ยนหลายแบบครับเป็นของ F150 โดยตรงก็ได้ครับผมก็ทั้งพับไฟฟ้าและปรับไฟฟ้าแต่ลูกค้าต้องการของ Clearview ครับของออสเตรเลียเลยประกัน3ปี ค่าตัวแพงอยู่ราคาไม่บอกครับเดี๋ยวโดนแบน แล้วก็ชุดแต่งที่เห็นเนี่ย ทั้งบาร์ แล้วก็ที่ใส่สัมภาระ นะแล้วก็รวมถึงกันชนท้าย แล้วก็ ถาดสไลด์ไฟฟ้า ตรงนี้ก็เป็นของค่ายแฮมเมอร์ทั้งหมดเลย ชุดแต่ง ให้ดูครับ เดี๋ยวไล่ตรงไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ฝาท้ายตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าครับ เป็นระบบไฟฟ้าครับออโต้ กดมันก็จะสไลด์เข้าสไลด์ออกอยู่อย่างเงี้ยแหละ บาร์กระบะหลังก็ข้างบนน่าจะเป็นไฟส่องสัมภาระข้างหลังท้ายรถแล้วก็มีไฟหรี่ไฟเบรกอยู่ข้างบน อันนี้อธิบายชุดแต่งไปก่อนกลับวนกลับมาที่เดิมครับมาอยู่ตรงชุดแต่งของ F150 ปิดให้ดูเหรอ ปิดให้ดูครับตากล้องบอกให้ปิดให้ดู ใช้เวลานิดนึงครับไม่นาน โฆษณาให้แล้วนะครับค่ายแฮมเมอร์ เราเป็นตัวแทนเขาอยู่ครับก็นิดนึงให้เขาหน่อย ชุดแต่งนี่แฮมเมอร์ทั้งหมดเลย ส่วนฝาท้ายครับวนกลับมาที่เดิมครับวนกลับมาที่เดิมก็คือตัวนี้เป็นงาน custom แท้นะครับฝาท้ายมันต้องใหญ่ ใหญ่เท่าแท้ด้วย ก็จะเป็นชุดชิ้นงานแยกทั้งหมดเป็นฝาท้ายตัวเต็มครับแยกทั้งหมดเลย มีทั้งมือเปิดมีทั้งกล้องมีทั้งโลโก้แยกแล้วก็ ทุกอย่างก็เป็นตัวแยกหมดครับ
ดูยังไงโลโก้แยก
ดูยังไงโลโก้แยกโลโก้ก๊อปถ้าเป็นโลโก้ก๊อปทุกอย่าง จะถอดไม่ได้เขาจะก๊อปทั้งหมดเลย เราก็อยากทำแบบนั้นครับแต่เราต้องการความเป็น original เดิมๆก็คือ สั่งฝาท้ายมาใส่รถลูกค้าทุกคัน ให้เป็นฝาท้ายตัวเต็มตัวแท้เลย ไฟท้ายก็เป็นของค่าย V-Land ครับทั้งไฟหน้าและไฟท้ายเป็นของค่าย V-Land เลย ไฟท้ายเราก็มีให้เลือกอยู่ประมาณ5แบบครับผม มีไฟสัญญาณให้นะ มีหน้าหลัง ซ้ายขวา เป็นไฟท้ายของค่าย V-Land LED ครับ โอเคครับใหญ่ไหมคิ้วล้อมันต้องรับ กับล้อที่ล้นไงก็เลยต้องใส่คิ้วล้อเข้าไป คิ้วล้อเดิมทีตัวคิ้วล้อเนี่ยมันถอดเข้าออกได้ผมเคยรีวิวไว้ลองไปหาดู เนี่ยผมเคยรีวิวคิ้วล้ออยู่ทำไมถึงต้องใส่คิ้วล้อใส่เพื่อล้อมันล้นไง ถ้าตัว Ranger เนี่ยที่ไม่ใช่ Raptor เอา Ranger มาแต่งเป็นตัวแบบเนี้ยล้อมันจะให้ความพอดีถ้าสเปคล้อแบบนี้นะล้อจะพอดีเดะเลยแต่พอเป็น Raptor ไง Raptor ล้อมันล้นช่วงล่างมันยะมันกว้างไงก็เลยล้อมันล้นปุ๊บก็ต้องเอาคิ้วล้อเนี่ยมาช่วย ก็ เห็นไหมครับมันก็จะไม่ล้นเท่าไหร่ กำลังสวย แล้วก็ต้องมีบางเลน เพื่อรับกับล้อที่ล้นเดี๋ยวหินมันดีดโดนรถข้างหลังเขาอันตรายครับผม อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ครับ แล้วก็มีชุดท่อคู่ ชุดท่อคู่ แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง item ครับ บันไดข้างไฟฟ้าอัจฉริยะของค่าย e-board ครับผม แข็งแรงนะ นี่ นี่ฮะพับ เขารับประกัน2 ปีครับสำหรับมอเตอร์นะ ไม่ได้พังกันง่ายๆนะฮะนี่ฮะ อยากให้มันค้างก็อย่างเงี้ยฮะ บันไดข้างอัจฉริยะครับผม เดี๋ยวดูภายในไหมภายในก็แต่ง Kevlar ครับภายในก็มีแค่ตัว Kevlar เดี๋ยว เปิดไฟหน้าก่อน ภายในก็ เอาถอด ตัวเดิมไปหุ้ม Kevlar นะครับก็เป็นชิ้นส่วนคอนโซลแล้วก็หัวเกียร์แล้วก็หลักๆก็จะเป็นพวงมาลัยครับ ภายในก็จะตกแต่งแค่นี้ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมาก ประมาณนี้ฮะ เสียงท่อเดี๋ยวให้กล้องไปดูเสียงท่อไหม ได้ยินไหม ก็ เงียบๆนุ่มๆครับไม่ได้ดังมากครับ ไม่ได้เน้นซิ่งครับเน้นขับรอๆ ท่อก็จะเงียบๆนุ่มๆหน่อย อ่ะหลักๆประมาณนี้ครับกับงาน custom F150 ขนาดเต็มขนาด full size ใหญ่นะผมว่าใหญ่นะถ้าไม่มีคิ้วล้อนี่ล้อล้นมากเลย นี่ครับ มาคร่าวๆประมาณนี้ ระบบฝาถังน้ำมันก็ล็อกปรับไฟล็อกด้วยระบบไฟฟ้าเหมือนเดิมนะฮะ คาบขัดยาเพียบเลยเดี๋ยวไปเก็บงานหน่อย ไฟ sport bar ทุกอย่างนี่ก็เป็น ไม่ได้ต่อ เข้ากับตัวรถนะครับเป็นตัวแยกหมดเลยเข้ากับแบตโดยตรงไม่ผ่านระบบไฟรถลูกค้าเลยครับเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวช็อตกันแล้วมีปัญหา เอาไว้เข้าป่าก็เปิดสว่างได้ตามใจชอบ อ่ะคลิปคร่าวๆ คันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะสไลด์กลับ คันนี้อยู่ที่ไหนคันนี้อยู่ที่ชุมพรครับผมอยู่แดนใต้นี่เอง อยู่แถวบ้านพ่อผมเลย เดี๋ยวมีอีกหนึ่งคันครับจังหวัดเดียวกันที่เดียวกันก็คือ Raptor คันสีน้ำเงินนั่นเองครับก็เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกัน แล้วก็มีอีกหนึ่งคันครับ Ford Ranger Next Gen ครับแต่งแบบนี้เลยคันแรกในไทยลูกค้าใจถึงเราก็กล้ารื้อครับฝากไว้อีกข้อนึงครับผมงานนี้มันเป็นงานดัดแปลงนะครับผมเป็นงาน custom ก็คือคนไทยเรามา custom ดัดแปลงกันมันก็อาจจะมี นิดๆหน่อยๆครับเพราะอาจจะไม่เข้ารูปบ้างอะไรบ้างเพราะเราไม่ใช่โรงงานครับเราเป็นช่างข้างถนนที่มาดัดแปลงรถพวกนี้ให้กับลูกค้า ลูกค้าก็อาจจะไม่เข้าใจบางคนอาจจะเข้าใจก็ งานเราก็ประมาณนี้ครับทำได้ดี เท่าที่ทำได้ครับผม เป็นงาน custom งานดัดแปลงเนาะ แต่ผมว่าโอเคนะมันไม่ได้แย่นะงานดัดแปลงที่ออกมาได้ขนาดนี้ เดี๋ยวดูฝากระโปรงไหม ข้างนอกโอเคแล้วดูฝากระโปรงหน่อยว่าเรา ทำงานยังไง ไอ้แข็งแรงอะแข็งแรงอยู่แล้วล่ะ แต่ละค่ายแต่ละสำนักการแต่ง การดัดแปลงไม่เหมือนกันครับ นี่ครับนี่คือฝากระโปรง composite ที่ผมแจ้งไปตอนต้นคลิปนี่ฮะมันจะมีบาร์โค้ดอยู่ นี่ฮะ มีบาร์โค้ด ระบายอากาศตรงกลางได้จริง อ่ะชิ้นงานครับนี่ครับ จุดยึดที่เห็นตรงนี้ เป็นจุดยึดสำหรับตัวถังเดิมแล้วก็ชิ้นงานครับผมนะแล้วก็ยึดกับไฟหน้ายึดกับกระจังแล้วก็มีตัวยึดจิ๊กซอว์ที่อยู่ภายในกล้องมันมองไม่เห็นไงมันอยู่ข้างในเป็นขาเหล็กยึดจับอยู่ภายในแข็งแรงครับผมแข็งแรงไม่ได้แบบ ไม่ได้กิ๊กก๊อกอ่ะคือแข็งแรงอยู่ โช้ค ฝากระโปรงก็ใช้ตัวเดิมครับ รับน้ำหนักได้ดีครับไม่ได้หนักเกินไป เดี๋ยวปิดเบาๆง่ายๆครับปิดแค่นี้ แปลงไปแล้วไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะครับลูกค้ามีปัญหา อันนู่นไม่เข้าล็อกไอ้นี่ไม่ลงรอยงานสีปรับแก้นิดหน่อยเราก็ service หลังการขายนะครับผม ไม่มีงี่เง่าครับลูกค้าพร้อมให้แก้เราก็ยินดีครับผม อยากรู้ก็ทักมา inbox ถามนะครับว่าชุดนี้เท่าไหร่ล้อเท่าไหร่แต่งแบบนี้เลยเท่าไหร่ เราบอกราคาตรงนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนแบน อ่ะคร่าวๆก็โอเค จากกันลาเพียงเท่านี้พอโอเคสวัสดียามเย็นครับ